สวัสดีทุกคนมันนี้มาพอกับทานชาวนาทานชาวนาสิออกมาเกี่ยวข้าวแล้วมน,นี้เก็บเกี่ยวแล้วหลังจากทียนดำหน้ากับด้นแล้วนะข้าวฮากระสุกสุกแต่ว่านบ่สุกขักแต่ว่าซองซำให้ลุมเหมือนทิมเลยนะนมันมีเข่าจากเม็ดเลยหนูทำลายจนเบิดแล้วแบบนู้นี่เฮาลากับคนข,งขงังเทว่ญยากนะวันนี้ได้มาเกี่ยวข้าวกับพอ่อกับแม่กับลานหาคน ขอคนกับบเงอยงเลยมีลานลูกเอื้อยลูกอ้ายลูกน้องเขาน้ากับแหละบนเขียวกับยังเขียวอยู่แต่ว่าการทศวิ่ยนี่ตลอดมันกับมันกับเริ่มเบิดอะนะหนูมันกินนับมือนับมือนับมือกินแต่ละมือแต่ละคืนจนจนจยากเบิดแล้วก็เลย่าเกี่ยวได้สมนึงกันยังดีเทียงหน้าย่งบ่แล้วเอาเิเทียงหน้า้เบิ่งอีกยังบ่มีงบ ก็เลยจุไว้ก่อนเมนีกะเบิดแล้วลมหนาวบบมีแล้วเอนีนิ่งแต่เบิงตะเ้านี่นิ่งแล้วก็อันน่ะตะเวนนะ่ะมันออกตะเซานะ่ะคนคังแหงมันีนะก็คือสีแดดขักแหละอยากเกี่ยวเขาให้แล้วมันไวนะแล้วไวเท่าใดยิ่งดีเพราะว่าขันนหาเด็กเกี่ยวเขาแล้วก็ เฮียงกะสิเอาควายนะควายที่ซื้อมาตัวหนึ่งมาปล่อยให้กินต่อเฟืองเฟื่องนี่เลยนะกินหญ้าแล้วนี่เพราะว่าในนี่ช้ำสิกินเนะีย่ยยาลายเลยได้ควายตัวเดียวในะช้ำสิกินปล่อยไว้นี่เลยจนพื่ออะไรจนหอดมือดำหน้าดำหน้าปีเพื่ออะไรจึงองันิได้อะ่ะไปปล่อยบนอื่นช่วงที่ว่าปรทันได้ดำปรทัานในโต๊ะเก่าประธานด้ดำหน้ากะสิปล่อยไว้นี่ก่อนแล้วเฮียงกะ คำว่าเด็ดขักแล้วเวียกสิได้ออกปาอีกแต่ว่าส่วนนี้กะซอยเวียกครอบครัวก่อนทางเป็นเสาหลักครอบครัวนะอันใดก็ต้องเฮาเฮ็ดก่อนนะเฮ็ดนันเฮ็ดนี้นนกะเวียกตามวิถีชีวิตของคนบ้านๆคนบ้านน,น,นอกบ้านนานี่แหละ การสาได้นกตัวหนึ่งนกเข้าเจ้ามาหายแม่นกนกยังเขินนะนกจุกนกยังนกมักห้องแข็มนะตลอดยังมีลาอยู่ในนกาหมดกจีกินนกตัวเดียวกินกับมันนี่กับพอแล้วก็ลานลานสามคนแล้วกัอิแม่บมมีคนเลยผมมีคนมาโซยมันกินแต่ท่านนี้แหละ แม่แลราซื้อนกนะมันอะซาบ้านให้กับเจ้าด่าวเนีข้อซื้อมันประมาณนี้แหละกินข่าแล้วก็ลงเกี่ยวข่าจนมันสวยแล้วแปดมงปลายออกมาแต่บ้านก็สวยๆเนี่ยโอเคมาน้ำเรอนำมวยตองนะครับปุกงเข้านาจนเบิดเลยทั้งหรีดทั้งนูกินนะนะต้นมันกระเฮียนมาเลย ปีนายาบริเวณเลนนาแสงเฮ็ดมากกับพอดีเปลืองลาลาหนูกินเบิดกำจัดหนูบได้ตัวนี้ทางเที่งนาไม่ตัวนี้ทางเทืยงนาเกา่าแต่ว่าที่เขายัางกินเขาวยังอาศัยเทืองนาเกา่าอยู่เทืองนาไม่บพท่านนี้มีคันใดเพราะว่าพ้นโบโต๊กบันไดกะยังโอเคอยู่อยู่เทืองนาเกา่าน่ เริ่มแต่ไฮนี่นับไปห้าไฮแต่ว่าให้ซองไฮลุ่มเม็นซองไฮซ้ำไ้ลุ่มเม็น,มมนยันบบมีเข่าจักเม็ดเลย เราคือให้เราคือเราเชียญานำะแต่เมื่อวานมาซื้อสามมือแล้วเพราะว่าเขื่อนใหม่มันเริ่มลามตามสวนตัวนี้เป็นสวนบริเ่นไห้สวนดอกกระเจียวที่ว่าไอหักอยู่ฝั่งไทยเราพักมาให้เมนเรเห็นจะปลูกไว้ตามนี้นี่คือดักกระเจียว สวัสดีทุกคนมื่อนีเบาเฮียงมาสลองหนึ่งหมืนศับท์หนึ่งมืนศับท์สเกลนะต้างเบาเฮียงต้องขอขอบใจทุกคนทีต่อให้กำลังใจโดยมาตลอดให้เบาเฮียงมีแรงบันดาลใจในการเฮ็ดคลิปมีแรงบันดาลใจในการสู้ต่อเชิงจะล้มเลวเชิงจะอดอันได้มืนม่นวิวษาได้หมื่นศับซาแต่ว่าอันมือนี้เป็นมือที่เฮียงล็อกลอยมานานนะี่ยนะ เฮียงกับบริวังวล้วกได้เซนสับคือเขาได้สานีเฮียงกับนีใไกที่ชุดแล้วมันนี้กินซส่วนกับครอบครัวและกันน้องๆทีมง,งาน là giám đốc đi <laughs> bar ừ là <laughs> ừ. <laughs> <laughs> bên này có có đồ มองบูฟุดเลยร้ยยอเรยเที่งยงทำงานตลอดยื่นเพื่อจะมาปูแล้วก็ใจเย็นๆลุกเพื่อจะส่งทางนี่เ่บรรยากาศอยู่เที่ยงนาป่าลมแบบเมื่อวานนี้คือกันพากันนอนรับทางล่างนี่บ่ได้มาเกี่ยวเข่าสำหรัวานนี้กับมื่อนีนนะมานอน ຫັກກະໄດ້ຊ່ອງໃຫ້ເຄິງກະກິອອກຕາຊ່ອງໃຫ້ເຄິງ່ຫ້ເຄງລມມ້ອຫູ້ິນົາບຸນລງນູລຽງນກລຽງນົກິບນົກຍັງນນນາຍເຄງຄືກັນກມົກຈິບກິນກຈນກຂົານກເຂົາທາງກປໍາກປທນນທາງກປາແລະທັນູ อีเม่ละย,ยากทำให้หนุกนี่ท้งหนุก<น>ทางไก่ปลาเทนี่นะนบริอุทบริยากเเนี่ยมากินเข่าเนี่ยนะแบบนี้แหละคันเฮาบดิลาบดิอันตองมันบริอ่อน,นะไม่นากับบริกินเข่านะพี่น้องเลยเพราะว่าสัตาว์สิงอียังก็ยังมีลายแต่ว่าตอนนี้ยังบริเห็นแต่หมูป่าตะกินหะมูป่าเนี่ยแบบมันทำลายเขา่าจนบิดเดนี้เห็นแต่ผ่านผ่านจนแหล่มันบริเขา่าให้เข่าส่วนมันเขา่ามันกับบริเตะตองบริกินอียัง พราะว่าตอนนี้สามโมงก็จะได้ลงเกี่ยวข้าวต่อเกี่ยวสมุไปลยกยเชิดได้กลับบ้านเกี่ยวให้เบิรอันเล็กๆน้นนอยๆส่วนบนอื่นนะเม่เราหูดเอาลุงคนขังแหงอะไรพอดีมานอนหนาเมาะเลยตอนนี้แล้วก็ชลงไปเกี่ยวข้าวแล้วก็เก็บห้อยเก็บปลานําขันว่ามีซสลี่ที่น้องดาละปูกะงามเลยได้นนิ สลีต้นน้ำเพื่อกักบทัวตัวนี้มันดางแล้วก็ทั่วเฮนี่มันต้นปลูกหลายลอย่างในสวนน่ะปลูกครบทุกอย่างแล้วขันเหียงมีพันไม้นะพันมักเงาะลินจีอย่างต่างๆมะม่วงบอะมีบอกระปลูุไว้ทา้งนาเลยสิบกไว้ทางนาเทียงเลย,ปปนนย,นเลยในสวนนปปี้ชิบุไวอ้อันพวกเราปลูกแบบหลายๆลายต้นหลายอย่างพอเขาได้ออกมานาก็จะได้กินนั่นนี่แหละ ว่าอนาคตบางทีก็สิไดอองอยู่นาเลยอยู่บ้านมันเริ่มสับซนวุ่นวายนั่นนี่นะเสียงรบกวนเสียงยังต่างๆแต่ต่อคิบทายคิบยังกะอยากเนี่ยปน,น้บลนเลี้ยงสั์เลี้ยงย,ย,ยังกะอยากคือเมื่ออื่นนี่ยังกะสิเอาควายนะพาซื้อขอซื้อขวายนะมันพี่น้องกาสิได้มาปล่อยควายนั่นนี่แหละปล่อยไว้ในทงนาเลยกว่าหลังจากเก็บเกี่ยวยังแล้วกะสิปล่อยไว้นี่เลยเริ่มอื่นแหละเริ่มเอาควายมาเอาค่ายเอาแบ่เอามู เอางูเป็ดไก่ขณะมีอีพ่ออีแม่ดีออกมาเบิ่งอยู่นานนะค,คือปล่อยไว้โน่นนี่นหนแหละทางนี้ลานลันก็นกำลังเกี่ยวเขา่าเป็นนั่น <c oughs> เห็นไอหักเอหักขบอว่าออกนาเนี่ยพยายามถ่ายคลิปให้เบิง่งเด้อว่ะอันออกนา,นาแต่เมื่อวานนี่แต่บ่แต่ว่าเฮียงเองก็ได้เก็บภาพบ,บรรยากาศเล็กๆได้หน่อยให้ได้เบิ่งได้สมนะพอได้หอมปากหอมคอ หาเบืงหอยก่อนพอสิได้กินแรงเอ้าเบิงในนี่กัในใสในกระหอยเลยลานใสเราเก็บมานี่น้ำมันเริ่มบกแล้วปล่อยออกเบิดแต่ว่ามันค่อนขางที่ต้มลายนี่ปลาซิวด้ปลาซิวด่ลูกมันแม่มันทน บัง้งคาเกมหอยก่อนได้อาหารแหลงแล้วทุกคนใ,ใส่ปลาดุกป้อปลาดุกเต็มทองเอลยปลาดุกหนาเลยที่พอเราใส่บเบ็ดเอาจิลลอไปใส่ยูนะยูนองลุมถึกเซยนี่ปลาดุกตัวล้านสายเราจับนี่ เก็บหอยเก็บปลาในน้ำมันแห้งเฮาบ่เก็บมันก็ตายคือเก่าพอได้มีอาหารแรงให้นี่น่ะเลือแต่ตอมันข้าแม่นบ่มีจกเม็ดเลยให้นี่เบิดเลยปกติแล้วให้นี่แหละข้ามันสิงามกว่าหมูแล้วมันสิสุกก่อนหมูอีกแล้วก็ให้นี่ต่อมาแต่ว่าซอให้นี่บ่ได้เอาจักเม็ดเลยเอาแต่ซ้ให้ถึงแต่ว่าซ้ให้ถึงก็เอาเอาบ่เบิดซ่นะ เอาแต่บางบอนอาสุดยอดเลยแต่เกิดมากนะข้างหลังเป็นชีวิตเลยถือว่าบริเวณจึหนูทําลายเขาจนเป็นท่งแบบนี้ปกติมนันก็กินอยู่มันกินเล็กๆ,ๆน้อยๆอันนี้มันกินเป็นเป็นไห่เป็นไห่เลยจนเบิดน,นะคือแบบนี้แหละนี่เบลอาจากเม็ดต่อเขาเอันยังก็งามอยู่โอ้อันตรายเลยนูนี่เบิดเขาหน้าแซงไปนี่ อย่างซอสนหั่นน่ะได้หลายอย่างเลยได้ทั้งรูปะคอนี่ได้ทั้งตัวนิ้วนี่ตัวนิ้วน้ำรูปะคอกะนี่ลูประดุกน้ำนี่มีลูปกระดุกน้อยๆชั้นนี้แหละแต่เป็นลูปะคอบางนิดลูปะคอก็มีลายอยู่นะนี่ลูปะคอเนี่ยมันมีหดซองซ้ำรุ่น ได้หอยได้ยังตรวน,นี่แหละนี่ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ตัปละครในไหหน้าเนี่ยยังมีอยู่แต่ว่ามันสอนยากต่ขอเข่าลายและแมงนี่นะทุกคนเอิญยังไงนี่เป็นอย่างใดลายเนะได้ประมาณ30กว่าโตแล้วก็มีทางกิริีกิริีนี่อยากโทพันอยากมาเรียงอยู่นานกินแฉกินมันเนีย่ยไล่เฮงอะไรขันว่าช่วงฤดูฝนนี่เฮงมันออกมาเต็มเลย นองป่าเต็มแต่ดอกบัวปลาใหญ่ยังมีเละมีทั้งปลาใหญ่แ้วกับปลาพาเี่ยยังมีปลาใหญ่กันยังแต่จะพบปลานิ่งหักโบลายแต่กับปลาคิ้นยา่างตอนในค่ำนะจะบุมีแลยไล่ชุดแมนปลากระเดิด่อแต่กับปลาคอดอกบัวเต็ม,มเลยนี่นะขั้นมาตอนเสาเลยมันชิบานนะเต๊น้องบัวใหญ่ได้ต่อไปแหละเฮียงว่าสิทมเห็ดเป็นไฮนาเบิ้ ส่วนน้องปลาชี่นาใหญ่ยังลุมพอตันนี้ไปยังประมาณยังประมาณครึ่งหลักไปเลยประมาณอยู่สี่ห้าร้อยเมตรนี่แหละดินเป่าวางนะเป็นดินของเบเฮียงเบิดแต่ว่าคอยเฮ็ดไปเทอละน้อยเทอะละน้อยนี่น้ำบ่เคยบกบ่เคยแหงปลาลายชันลายเป็นปลาธรรมศาสตร์ปลาปล่อยเปมนโบ,บ,บสูแล้วโบสูมีอยู่น้องเบเฮียงนะพักน้ำเอาเธอนึงนี่ซ้ำสิลวกพึ่น้ำลายเลยเนี่ย แบบทำปุ๋ยปูมันต้องเป็นเองมันส่วนใบมันมันเหี่ยนนี่ช่วงน,นั้นน่ะข่อยมันเข้าตลอดป้าในะซอนน้ำในสนนบิงน้ำมีปีงน้ำนี่ปีงค่อนข้างลายเลยหอยใหญ่ก็มีนั่นก็ได้ลายแล้วทั้งหอยหน้อยหอยใหญ่มีเบิดกาสิได้ซอนเท่านี้แหละ เอาักน้ำน่ามาลวกกินอยู่เพื่อนเป็นเมนูแรงโตงามโต๊ะทีายมีเบิร์ดพอได้แกงพอได้กินนั่นแหละท่นออกป่าออกดงออกหายออกหน้าคอ,อยคอยจูบตกใจเบิร์ดปลุกยังเป็น หน้านี่แม่นตามแคมนำออกบอ่อจนชุดเบิดนี่แบบนี้นะเขาขุดกินยีใส่ก็ได้นะเพราะว่าทั้งทึงเขากับบริชายสารเคมีบริชายยังตัวนี้นะเมื่อกี้นี้มันใสได้แต่ว่าอีพอรเราจูตัวนี้แหละขี้พุนขี้เหงื่อจากนี่นะมันลงน้ำแล้วก็บเงอยก็เลยว่าตักออกเบิดนะมันก็ขึ้นมาใหมา่นํำแบบแบบนี้แหละคันว่าเป็นไปได้แล้วต่อไปอยากว่าอยากขุดมันมลลงประมาณจาก สี่เมตรนี่แหละแล้วก็ปอนทอลงสบายอันเอาได้ลงเอาอยัางลงสบายเลยวัวน้ำเขาต้องมาตักอยพี่อีกปูมขึ้นหอดเทียงเลยอนาคตอนาคตใบนี่แหละบางคนกล่าบโอ้ยออกปลาแน่ก็ทั้งออกปลาน้ำแล้วก็ทั้งออกให้ออกหน้า,ออ,นานออกนั่อนออกนี่แหละเพราะว่าวิถีชีวิตเนาะคันเขาโบเห็ดยังกับโิมีเห็ดทั้งเห็ดให้เห็ดหน้าน้ำ,นำ,นำแต่ว่าปีนี้บริเห็ดให้แล้ว แล้วก็กปา่าเข้าปา่าเข้าดงอ่ะนะเปลี่ยนสับเปลี่ยนบรรยากาศเป็นแหละสับเปลี่ยนเห็ดนั่นเห็ดนี่สำหรับการเก็บเกี่ยวหรือว่าเกี่ยวเข่าปีนี้ก็ถือว่าสิ้นชุดลงในมื่อนี้สำหรับมืออื่นมีแต่คนเขา่าแล้วก็บ่ต้องเอาจาักปัน่นจักยังดอกเย็ยบเอาเองก็ได้นะมันโบลายกาสีได้อยู่ประสองสอบชิบม่านนีถถ่แหละบไรรตุนชำ้ำลุปแหงปีนี้นะกัย้อนตัวเองขี้ข้านั่นแหละ ไปทางนั้นทางนี้นะเดนมาจบตาท่านึงประมาณทิศหนึ่งหรือทิศไปเดินมาจบท่านึงบันเทิงกับบ่อหอทิศนี่เกียงเลยเข้านะน่ให้นีแต่สีงามก็มูเละกะยก็ให้เทึงอีกชวนยุพุ่นยุพุ่พนเหมือนบ่บันไดแต่ว่านู่มันก็รเริ่มกินตะพีก่อนแต่นาสุดท้ายนี่ขึ้นไปขึ้นไป,ข,นไปขึ้นไปตลอดเลยคันว่าอีกอีกที่หนึ่งนะยังบ่ทันเกี่ยวมันแล้วบ่อใดจากสอบบ่อใดจากยังเลยื่อวานนี่นะนุ๊ก ข่านี่มันอยู่ในนี้นะเต็มตังนี้นะม,นนะมันกินตลอดทั้งไก่ป่าอันตรายแห่งคลิปนี้เฮียงกาสิคอจบบไ้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วไปพอกันในคลิปวิดีโอหนะ้าขอบใจบ๊ายบาย